สวัสดียามเช้าค่ะ FC ทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะเพื่อนๆชาว YouTube ใครเคยเป็นไหมคะ เคยเป็นที่ว่าอยู่เมืองหนาวนะคะ แล้วใส่กางเกงหลายๆชั้นนะคะทุกคน <laughs> แล้วแต่งตัวเสร็จนะคะใส่ถุงน่อง แล้วก็ <laughs> ใส่เลกกิ้งนะคะ แล้วก็ใส่กางเกงทับนะคะ แล้วจะออกนอกบ้านเนาะ แล้วพอเราจะออกนอกบ้านแล้วเราดันปวดท้องฉี่ขึ้นมานะคะทุกคน <laughs> แล้วรีบไปฉี่นะ แล้วพอฉี่เสร็จนะ เรารีบใส่กางเกงนะ ลืมใส่กางเกงใน <laughs> โอ้เดินทำไมมันเป็นอย่างนี้ต้องรีบกลับไปกลับเข้าบ้านนะคะทุกคนไปใส่ใหม่นะคะทุกคน ความรีบนะใครเป็นบ้างตอนนี้ก็จะเป็นเวลา8 โมงฝ่าๆนะคะ ยังไม่9 โมงเช้านะใกล้แล้วใกล้9 โมงเช้าละ <laughs> พี่ดีก็จะออกมาสำรวจ คุยเล่าสู่กันฟังเนาะ เกี่ยวกับร้านอาหารนะคะทุกคน <laughs> ร้านอาหาร ที่ว่า เป็นยังไงนะคะทุกคน อย่างร้านอาหารนี้นะคะทุกคน เจ้าของกี่เจ้าของนะคะ อาหารที่สุใหญ่โตสวยนะคะทุกคน มีกี่เจ้าของก็ไม่เดินหน้านะคะทุกคน เปลี่ยนตั้งแต่พี่นีมาอยู่ที่นี่นะคะทุกคนมี ร้านอาหารนี้นะสวยนะคะทุกคนแต่ว่าไม่มีคนนะคะ ไม่มีคน <laughs> เราก็จะเดิน ไปสำรวจร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะทุกคน เป็นร้านอาหารอินเดียนะคะทุกคน เป็นร้านใหญ่นะคะ ใหญ่มากนะคะ แต่เราก็แปลกใจว่า ทำไมไม่มีคนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะอันนี้โรงเรียนในหมู่บ้านเนาะ เป็นเวลา9 โมงเศษๆนะคะทุกคน เป็นโบสถ์นะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งร้านอาหารนะเป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารอินเดียนะคะทุกคนข้างในใหญ่สวยนะคะ สวยมากนะคะทุกคน ใหญ่ฟ้างฝางเนาะ แต่พี่นีแปลกใจนะว่า ทำไม ถึงไม่มีลูกค้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกัน เดี๋ยวเราไปสำรวจดูนะคะ ร้านอาหารในหมู่บ้านนะคะทุกคน พี่นีก็จะเก็บวิวบรรยากาศไปด้วย ก็จะเป็น หมู่บ้านเนาะ เก่าแก่นะคะ ก็ โดนทุบไปหลายหลังแล้วนะคะทุกคน แถวนี้ทำเลจะดีนะคะทุกคน ถ้าเรามีร้านอาหารดีๆเนาะเราก็จะได้ไม่ต้องเข้าเมืองนะคะทุกคน พี่นี อยากคุยให้ฟังเนาะว่าการทำร้านอาหารนะคะทุกคน <laughs> ถอดหมวกก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านเนาะตามออกมา ติดติดเขาหน่อยนะคะ ทุกคนติดติดเขาหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากถนนใหญ่เนาะ ร้านอาหารอินเดียที่ผ่านมานะคะ ทุกคนที่พี่นี ให้ดูเมื่อกี้เนาะ ทำเลดีมากนะมีที่จอดรถฟ้างฝางนะคุณ <laughs> ส่วนตึกนี้นะคะฝ่าจะสร้างเสร็จใช้เวลาเยอะมากนะคะ ทุกคนแต่ก่อนนี้ก็จะเป็น ที่ จอดทิ้งรถเก่าๆนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นที่จอดทิ้งรถเก่าๆนะคะ ทุกคนขายรถมือสองจอดอิเละเกะกะฟ้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ ทุกคนแต่ ใช้งบประมาณการที่ว่าทุนเยอะมากนะคะ เพราะเขาขุด ลึกมากนะคะ ทุกคนใช้เวลานานมากกว่าจะได้เห็นตึกอันนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็น อีกหนึ่งร้านอาหารนะคะ ทุกคนติดถนนใหญ่นะคะ สวยงามฟ้างฝางหลายชั้นนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็จะให้ดูคร่าวๆเนาะ แต่ไม่มีลูกค้านะคะ ทุกคนเปลี่ยนเจ้าของบ่อยมาก ตึกนี้นะคะที่ลูกชายจะมาเปิด ฟิตเนสนะคะ ก็เดือน September ของปีหน้าถึงจะเสร็จนะคะ ก็รอเดือน September นะคะ ก็คือการก่อสร้างจะล่าช้าหน่อยเพราะว่า ติดโควิดนะคะ ก็ใกล้เห็นความจริงแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ฟิตเนสเก่านะคะ ทุกคน ที่เลโอมาเล่นเนาะตึกที่น้องยันจะเปิด อันนี้เขาก็ทำทางกันเนาะ ก็ไม่ไกลจากบ้านพี่นีนะคะ ทุกคนเขาทำ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะเสร็จนะคะทุกคน อันนี้ก็เก็บบรรยากาศ เมืองที่พี่นีอยู่เนาะ ถอดหมวกละไม่ไหวหนาวหัวก็หนาว <laughs> มันคันหัว เป็นร้านอาหารนะคะทุกคนร้านอาหารข้างหลังมี หลายชั้นมากมีดิสโก้มีอะไรจัด ทุกสิ่งทุกอย่างแต่พี่นีแปลกใจนะทุกคนว่า ทำไมนะคะ ทำไมถึงไม่มีคนเนาะเดี๋ยว เราจะไปนั่งคุยกันนะว่าการทำร้านอาหารในต่างแดนนะคะทำยังไงนะคะทุกคน ตึกที่ลูกชายจะมาเปิดฟิตเนสนะคะทุกคน ร้านอาหารเยอะมากนะคะเมืองนี้ร้านอาหารนี้ก็หรูหรานะคะทุกคน หน้าร้อนก็จะมี ข้างนอกแต่เราก็แปลกใจนะว่า เพราะอะไรนะคะไม่มีคนนะคะทุกคน ไม่มีคนมากมายนะ นี่ก็จะเป็น ข้างหน้าก็จะเป็นใน ตัวเมืองที่เมืองนะคะทุกคนที่พี่นีอยู่ก็จะเป็นสถานีรถไฟแล้วก็ ที่เห็นเนาะ ก็จะติด ถนนใหญ่นะคะ ทางนี้ก็จะไปเมืองโลซานนะคะทุกคน เมืองโลซานนะก็จะมี รถนะคะต่อไปเราก็จะมีรถรางนะคะทุกคน ก็จะเนาะ ต่อไปนะคะก็จะมีรถรางนะคะทุกคนวิ่งก็จะสะดวกสบายมากนะคะทุกคนแล้วก็เท่ามาที่ฟิตเนสของน้องยันเนาะก็จะไม่ยากเย็นนะคะทุกคนก็ อยู่ในทำเลที่ดีมากฟิตเนสของลูกเนาะ ก็ลูกค้าก็รอแล้วนะคะทุกคน แถวนี้ก็จะเป็น ว่างๆเนาะเขาก็จะมีโรงเรียนนะคะ สำหรับเด็กเล็กเนาะแล้วก็มีห้องว่างๆเยอะแยะนะคะแต่ว่ามันแพง <laughs> มันแพงนะคะทุกคน ก็จะมีคลินิกหมอมี ทำสวยทำนวดทำอะไรนะคะตึกนี้เนาะ ก็จะเป็นตึกของ รัฐบาลด้วยนะคะตึกนี้นะคะทุกคน ที่ว่าคนเงินเดือนน้อยเนาะแต่ไม่มีหนี้ไม่มีสินนะ ก็จะมาเช่า สำหรับครอบครัวใหญ่เนาะตึกนี้นะคะทุกคน <laughs> พี่นีเคยมาขอเนาะตอนมีร้านอาหารเขาไม่ให้นะทุกคนเคยมาจองเขาไม่ให้นะคะเพราะว่าเราเป็นเจ้าของร้านอาหารสมัยก่อนนู้นเนาะ ทุกคนเห็นนะที่เขาทำรถรางมาจาก สถานีรถไฟเนาะ รถรางนะคะทุกคนรถ ที่จะไปโลซานนะคะทุกคน เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าเรามองไปไกลๆแถวนู้นนะคะก็จะมี พวกขายอุปกรณ์การ ก่อสร้างขายต้นไม้ขายอะไรก็จะมี ไป ทั่วนะคะทุกคนนี่ก็รถประจำทางนะคะทุกคนที่จะไป ข้างหน้านะคะทุกคนเห็นนะคะทุกคนสถานีรถไฟนะคะ เมืองโอ้ยรถมารถมานะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นีจะให้ดูร้านอาหารที่ คนเยอะตลอดนะคะทุกคนเปลี่ยนพี่นีมาอยู่นี่เป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านอาหารทุกคนนะคะแล้วใคร ที่พี่นีตั้งแต่พี่นีมาอยู่นะคะทุกคนมีเปลี่ยนเจ้าของเนาะ ประมาณ4คนแล้วนะคะทุกคนแต่ ร้านอาหารคนเต็มนะคะ เต็มตลอดนะคะไม่ว่าใครจะมาเป็นเจ้าของนะคะทุกคน ร้านนี้นะคะทุกคน ก็จะมีที่นั่งเนาะ ข้างนอกหน้าร้อนข้างในก็เต็ม เป็น คองซันนะคะเป็น ที่ให้เช่าจัดงานทุกอย่างนะถ้ามีเงินนะคะทุกคน ร้านนี้นะคะทุกคน เล็กนะคะ แต่อบอุ่นนะคะ ดูท่าทางจะไม่น่ามีคนเข้าเนาะแต่คนเขาเต็มนะคะเต็มทุกวันนะคะทุกคน การทำร้านอาหารทุกคนมันจะต้องมีทีมงานนะคะแล้วเจ้าของที่จะต้องรักนะคะ รักอาชีพของตัวเองนะคะทุกคนแล้วก็จะต้อง ลูกค้ามาเป็นหนึ่งอาหาร เป็นหนึ่งลูกค้าก็จะต้องมานะคะทุกคนและทีมงานดีเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกันในบ้านเนาะพี่หนีก็เดินวนไปวนมา ก็จะไปได้ไม่ไกลนะเพราะว่า ท่อปัสสาวะไม่ดีนะทุกคนจะปวดท้องฉี่บ่อยๆเนาะ แล้ว ร้านอาหารที่พี่นีพูดถึงเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันในบ้านดีกว่าเราเริ่มปวดฉี่แล้วนะคะทุกคน โอ้มาถึงบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคน พี่นีก็มาถึงบ้านนั่งแปะแล้วนะคะทุกคน ก็มาพูดถึงร้านอาหารนะว่าทำไมเพราะเป็นเจ้าของร้านอาหารเก่าเนาะ ก็อยากมาพูดมาคุยกันนะว่าทำไม การทำร้านอาหาร มีร้านอาหารนะคะ เราจะมาพูดถึงว่าการที่เรามีร้านอาหารไม่ได้มีมาง่ายๆนะทุกคนฝ่าจะถากถางเอาเงินมาเซ้งกิจการนะหลายแสนสวิตนะคะทุกคนไม่ได้มาง่ายๆเนาะ แล้วก็ ว่าเราจะเรียนเอาใบฝ่าจะขออะไรมันยากนะคะมันยากเนาะคนที่จะกระโดดเข้ามาเป็นเจ้าของร้านอาหารนะ เราในต่างแดนนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆเนาะถ้าสมมุติว่าทำร้านเล็กๆเกิดเทคเอาเวอะไรอย่างนั้นก็ ไปอีกอย่างนะคะทุกคนแต่ เรื่องร้านอาหารนี่มันเป็นเรื่องใหญ่นะเราต้องเรียนนะเรียนรู้ การ เสิร์ฟการ บริหาร การ ขายเหล้าขายอะไรนะคะทุกคนการ มันเป็นอย่างนี้นะคะแต่ที่พี่นีอยากพูดก็คือตรงที่ว่า คนที่เขามีร้านอาหาร ใหญ่ๆนะคะใหญ่นะคะก็ค่าเช่านะคะค่าเช่าตึกนะเราลงทุนก้อนใหญ่ไปแล้วนะคะเราก็ต้องเสียรายเดือนนะคะเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะร้านอาหารนะคะเราต้องมีทีมงานนะคะทุกคนการค่าเช่านี่มันก็ สูงนะคะหลายพันนะคะบางทีก็ตกหมื่นหมื่นฝ่านะคะทุกคนค่าเช่านะ 6,000 แล้วแต่ นะ การที่เรามาเสียค่าเช่านะคะเราก็ สมมติเรากดบิลไปมันก็จะต้องมีการชาร์จ TVA ต้องละเอียดนะคะทำร้านอาหารนะคะเพราะว่าพี่นีผ่านมาพี่นีไม่ได้เรียน การบริหารนะคะแต่พี่นีเก่งเรื่องอาหารแล้วก็เก่งเรื่องการ สื่อสารกับลูกค้านะคะเป็นอะไรที่ว่าลูกค้าเขาติดเรานะคะการทำร้านอาหารลูกค้าเขาติด การบริการแล้วก็อาหารของเรานะคะทุกคนถ้าอาหารดีพนักงานเสิร์ฟดีนะคะทีมงานของเราจะต้องดีตั้งแต่ ด่านหน้านะคะด่านหน้าของการมีร้านอาหารด่านหน้าก็คือพนักงานเสิร์ฟ ด่านที่สองก็คืออาหารในครัวนะคะที่เราจะ ทำให้ร้านของเราไปได้ดีนะคะแล้วก็เทคนิคการทำอาหาร แล้วยิ่งอาหารไทยนะคะทุกคนอาหารไทยหรือทุกร้านอาหารนะถ้าเราทำดีนะคะเราก็จะมีลูกค้าไม่ว่าจะหมกอยู่บนเขาอยู่ในป่าในอะไรถ้าเราทำไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ ทำในสไตล์ของเรานะคะแล้วก็เราสามารถจะดึงลูกค้าได้เนาะ พี่นีนะ อายุเยอะแล้วนะ 60 ปีนะคะทุกคน แต่คิดถึงสมัยก่อนที่มีไฟนะคะ ถ้าไฟแรง ถ้ามีแรงมีพลังเหมือนสมัยก่อน พี่นีจะเดินเข้าไป ขอบริหารตามร้านที่ว่าไม่เดินนะคะ พี่นีรู้จักเจ้าของเก่า แต่เจ้าของใหม่พี่นีไม่ได้รู้จักนะคะทุกคน แต่ร้านที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้รู้จักเจ้าของทุกคนนะที่เข้ามานะคะ เพราะว่าเขาอบอุ่นนะคะ เขาต้อนรับเราดี เขาการพูดการคุยแล้วก็มีเยอะนะคะ ร้านอาหารที่ไปได้ดีกับร้านอาหารเยอะมากที่ไปได้ไม่ดี อันนี้พี่นีมาอวดคร่าวๆเนาะ คนทำร้านอาหารนี่มันก็จะต้องใจรักแล้วก็ทำให้มันมีสไตล์ของตัวเองนะคะทุกคน ให้มันมีคอนเทนต์ของตัวเองนะ พี่นีก็พูดไม่ค่อยเป็นนะ ฟันปลอมนะคะทุกคน การทำร้านอาหาร การที่เราจะต้องมีบริวารเนาะ มันจะต้องมีบริวารมีอะไรนะคะ เราก็จะต้อง นี่แหละที่พี่นีเสียดายนะคะ พี่นีแก่แล้วนะ ถ้าไม่แก่พี่นีจะเดินนะ จะเดินเข้าไป เพราะมีหลายร้านนะคะที่ให้พี่นีเข้าไป แต่พี่นีไม่คุ้มนะคะทุกคน เพราะว่าพี่นีไม่มีแรงนะ ไม่มีแรง เพราะว่าพี่นีใช้หัวสมองได้นะคะ การที่ว่าเราจะมาบริหารอะไรนะคะ เราจะต้องมีทีมงานนะคะทุกคน พี่นีไม่มีทีมงานนะ ตัวคนเดียว แต่มีหัวดีนะคะ เคยไปคุยร้านเพื่อนนะคะ ร้านเพื่อนเขาอยากให้พี่นีเข้าไปบริหารทำเรื่องอาหารนะคะทุกคน แต่พี่นีปฏิเสธไปนะ เพราะว่าพี่นีไม่มีทีมงานนะ การทำอาหารนะคะ อย่างในใจของพี่นีคิดนะ ที่พี่นีไปนั่งดื่มไปอะไรนะคะ เพราะว่าร้านอาหารข้างหน้าเขาจะทำเป็นขายเครื่องดื่มเนาะ แล้วก็ด้านในที่ซุกก็จะเป็นร้านอาหาร ในความคิดของพี่นีนะคะ ร้านอาหารนะ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นข้างหน้านะคะ มีคนดื่ม คนเมา คนอะไร เขาก็ไม่อยากเข้านะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นข้างหน้า ถึงข้างหลังห้องทานอาหารจะสวยแค่ไหนนะคะทุกคน แต่คนเขามองข้างหน้าแล้วเขาก็ไม่อยากเข้านะ อันนี้คือความคิดของพี่นีมาพูดกันคร่าวๆเนาะ เรื่องทำร้านอาหารในต่างแดนนะคะ ในสไตล์ของพี่นี ที่พี่นีอวดร้านอาหารสองสามร้านนะคะ ที่หรูนะคะ ข้างในสวยมาก ถ้าเป็นพี่นีนะคะ พี่นีเก่งเรื่องอาหารไทยนะคะทุกคน เรามาดัดแปลงอาหารไทยเมนูนะคะ สวยๆ จัดสวยๆ งามๆ ร้านนะคะทุกคน เพราะว่าคนมีคลาสนะคะ มีคลาสสิก คลาสนี่ก็ จะชอบเข้าร้านหรูๆเงียบๆสวยๆบรรยากาศอาหารไทยนะคะทุกคน แต่เราทำร้านอาหารไทยนะคะทำไทยแท้แล้วก็เราก็มาทำให้มันสวยงามกระจุกกระจิก ชิมเข้าไปแล้วก็ร้องว้าวนะครับแล้วมันก็จะปากต่อปากนะการพี่นีคิดนะแล้วก็เขาก็จะพูดถึงการจัดจานออกมาสวยรูปลักษณะนะคะอย่างอาหารไทยนี่จะเป็นอาหารที่แบบว่าชาวโลกนะคะอาหารไทยจะมาที่หนึ่งนะคะทุกคนพี่นีคิดเลยว่าอย่างพวกแกงเขียวหวานแกงผัดพะแนงพวกอาหารไทยนะถ้าเราทำออกมาให้มันเป็นไทยแท้นะคะทุกคนมันจะต้องไปได้นะพี่นีก็เคยเมื่อ5 ปี 4-5 ปีที่แล้วเนาะพี่นีเคยไปเซิร์ฟร้านนะคะทุกคนร้านที่ผ่านๆมาเนาะเขาก็ตกลงเนาะแต่ตอนนี้การที่ว่าเราเข้าไปบริหารนะคะเราเป็นเชฟไปเราจะต้องมีทีมงานนะคะทุกคนทีมงานที่มันพร้อมแล้วเราก็จะต้องมีพลังนะมีแรงนะเราเป็นเชฟเขาเราก็จะต้องเก่งนะคะการอวดการคล่องการแคล่วกันอะไรมันเป็นอะไรที่ว่าเราไปเป็นเชฟเราไปบูมให้เขาถ้าเกิดว่ามันไปได้ดีนะมีทีมงานที่ดีก็ดีถ้าเราไปไม่ดีมันก็ไม่ดีนะคะถ้าเราไปวางแผนนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็มาคุยสู่กันฟังว่าการที่ว่าทำไมนะคะละคนมีร้านอาหารมีรายจ่ายพนักงานเราจะต้องจ่ายเยอะนะคะซื้อแต่ไม่เข้าใจนะคะการบริหารทำไมไม่ให้มีลูกค้าทั้งที่ทำเลดีนะพี่นีเสียดายเนาะเพราะร้านอาหารของพี่นีเป็นเล็กๆก็จริงนะคะสมัยก่อนลูกค้าเต็มนะลูกค้าจองนะตอนเที่ยงถ้าไม่จองไม่มีที่นั่งนะคะทุกคนแต่ก็อย่างที่พี่นีเคยเล่าว่าดวงนะมันมาที่ดวงมันมาที่มีมารมีอะไรนะคะทุกคนมันก็พี่นีก็ทำมาปีพ.ศ. 2001 ถึง 2007 นะคะทุกคนลูกค้าแน่นมากนะคะแน่นทั้งกลางวันกลางคืนนะคะทุกคนทั้งเทคเอาเวย์ทั้งอะไรเราไม่หยุดนะไม่หยุดมือการทำงานลูกค้าเขาก็จะรักเจ้าของรักการทานอาหารการมีน้ำใจการบริการการอะไรนะคะทุกคนถ้าเราพี่นีก็มานั่งเสียดายอาหารบ้านเราเนาะอาหารไทยของเรานะคะทุกคนถ้าเกิดว่า พี่นีย้อนได้นะย้อนกลับไปถึง ถ้าย้อนอายุเนาะ ได้นะ พี่นีจะกระโดดเข้าไปละบริหารนะร้านข้างๆบ้านนี่นะคะร้านเพื่อนนะคะอีกร้านแต่เรายังไม่ได้ไปถ่ายนะคะแล้วก็ร้านที่พี่นีถ่ายตอนเริ่มต้นนะคะพี่นีจะเข้าไป คุยเลยนะคะทุกคนว่า ถ้า6 เดือนร้านของคุณไปไม่ได้นะตีนมาเตะหน้านะคะแต่ตอนนี้เราไม่มีทีมงานนะคะทุกคนแล้วอีกอย่างเราหมดไฟหมดไฟแล้วนะคะ เพราะอาหารไทยของเรานี่จะเป็นหนึ่งนะคะการจัดการ การอย่างสมมุติว่า ห่อหมกบ้านเราเนาะอย่างห่อหมกเนี่ยเราทำ ห่อหมก ออกมาสวยๆนะคะเป็นอาหารที่ เป็นเมนูกระจุกกระจิกอะไรเป็นอะไรที่แบบว่ามันให้มันมีคลาสนะคะเอาอาหารไทยของเรามาดัดแปลง แบบว่าทำไทยแท้นะคะแต่เรามาทำให้มันมีคุณ สูงนะคะให้มันลือชื่อไปเลยในต่างแดนนะคะทุกคน ก็มีละ คง เมืองอื่นๆก็คงมีนะคะแต่ในเมืองของที่พี่นีอยู่เนาะมัน ยังไม่มีอย่างนี้นะคะพี่นีอยากทำนะคะทุกคนอยากทำให้มันฮือแต่ตอนนี้เราหมดไวหมดไฟแล้วนะทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะพี่นีก็เก็บมาเล่าแค่นี้นะคะมาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับอาหารไทยกับร้านอาหารในต่างแดนนะคะว่า มันเป็นยังไงใจพี่นีฝันนะพี่นีรักการทำกับข้าวนะการ บริหารเรื่องอาหาร จะเป็นอะไรที่เป็นจิตใจของพี่นีมากนะจะรักในอาชีพนี้มากและรักอาหารไทยนะคะแล้วก็ชอบนะคะว่าอยากจะ เอาอาหารไทยของเราอ่ะมา ตีแผ่วงการให้มันลือชื่อไปเลยอย่างเงี้ยนะคะทุกคนในเมืองที่พี่นีอยู่เนี่ยมันน่าจะได้นะที่ว่า ยังไม่มีใคร ที่จะทำให้ฮือนะให้แบบว่าเมืองเล็กๆเมืองที่เราอยู่เนี่ย คนเข้ามาจะมาทานอาหารไทยในเมืองนี้นะคะทุกคนให้มันขึ้นชื่อไปเลยอย่างเงี้ยอย่างร้านพี่นีเล็กๆนะคนมาไกลนะคะทุกคนมาไกลมากมาทานอาหาร มากิน เนื้อ ทอดกระเทียมพริกไทยกับผัด พะแนงของพี่นีนะแกงพะแนงของพี่นีเนาะ เขาบอกไปกินที่ไหนมันก็ไม่เหมือนเนาะ แต่ว่ามันทุกคนก็เก่งเนาะแต่เพียงแต่ว่ามันจะอยู่ที่มือนะคะมันจะอยู่ที่ปลายจวักของเราเนาะเดี๋ยวนี้พี่นีก็ถอยแล้วนะคะทุกคน มันก็ห่างหายมานานแล้วเนาะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2007นะคะทุกคนก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ที่จะทำอะไรอย่างนี้นะที่ประดิษฐ์ประดอยนะเราจะทำก็จะทำอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ใหญ่ๆไปเลยนะคะทุกคน แต่ว่าก็ทำออกมาดีนะคะ สวัสดีค่ะ มีความสุขนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ให้พี่นีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ